สวัสดีค่ะ วันนี้จะขอพาไปกราบสักการะ ที่วัดบางจากค่ะ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ สร้างมาได้ สองร้อยสอง ปีแล้วค่ะ ค่ะ วัดที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่มากมายค่ะ เป็นวัดที่ประดิษฐาน สมเด็จพระพุทธมงคลชัย หรือชาวบ้านเรียกหลวงพ่อโต ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์ใหญ่ค่ะ ขนาดหน้าตัก สิบเก้า เมตร สูง ยี่สิบเจ็ด เมตร ฐานหลวงพ่อโตเป็นวิหารเทพ มีประตูทางเข้าเป็นประตู มังกร ประตูเสือ สำหรับผู้หญิง มีเทวรูป พระเกจิอาจารย์ มีภาพกิจกรรม ฝาผนังสวยงาม สีสดใสด้วยค่ะ ภายในวัดยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สักการะมากมาย คือวิ- วิหารสีม่วง หรือวิหารหลวงปู่บุญยัง ซึ่งภายในประดิษฐานหลวงพ่อหนุนดวง หลวงพ่อค้ำดวงองค์จริง และหลวงพ่อทำใจสามสมัย สามารถกราบไหว้ ที่ศาลหลวงพ่อโต ซึ่งมีองค์ หลวงปู่ทวด หลวงปู่โตในวิหารด้วยค่ะ บริเวณโดยรอบ องค์หลวงพ่อโตค่ะ ซึ่งด้านล่างเป็นอุโมงค์ให้เราสามารถลอดเข้าไปชมภายในได้ค่ะ ด้านบนนี้รอบๆเป็นภาพ จิตรกรรมฝาผนังฝีมือของอาจารย์ กรด กรดนวมค่ะ ซึ่งเป็นอดีตอาจารย์ ของมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ
จะให้แปลกกว่าที่อื่นนะครับเพราะว่าที่อื่นเขาจะแบบธรรมชาติแบบธรรมดานี่ มันเล่นสีแบบสดๆเขา
อ๋อ
จะอยู่ได้นานด้วยคือ มันอยู่ได้นานแล้วก็มันจะไม่ไม่ไม่ค่อยนั่น ไม่ค่อยซีด
อ๋อ